ภายใต้กรอบแนวความคิดการพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการเพื่อมุ่งสู่การเป็นเมืองอุตสาหกรรมสะอาดปลอดภัยน่าอยู่ทางจังหวัดสมุทรปราการได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเกษตรปลอดภัยแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีความสมดุลกับการพัฒนาเมืองประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีสังคมมั่นคงปลอดภัยโดยมีพันธกิจเน้นส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมให้เป็นอุตสาหกรรมสะอาดที่อยู่ร่วมกับชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการได้จัดทำโครงการสมุทรปราการเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศหรือ Eco Industrial Town ขึ้นโดยมอบหมายให้คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมเป็นที่ปรึกษาโครงการโดยโครงการนี้เชื่อมโยงกับประเด็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่งที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมให้มีศักยภาพเพื่อการแข่งขันในภูมิภาคอาเซียนโดยพัฒนากระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรวมทั้งอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย